สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน Refinement ครับที่ Central Embassy วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมารู้จักกับแบรนด์เสื้อเชิ้ตนะครับที่มีชื่อว่า Hitoyoshi ครับ ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์เสื้อเชิ้ตที่อยู่ในระดับ top tier ของวงการ classic menswear เลยก็ว่าได้ ที่สำคัญเขาบอกว่าเป็นแบรนด์ที่มีประสบการณ์ในการผลิตเสื้อเชิ้ตเนี่ยมามากกว่า สองร้อย ล้านตัว วันนี้ผมจะเลือกเป็นเสื้อเชิ้ตรุ่นไหนของ Hitoyoshi ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของเสื้อเชิ้ตนะครับที่นำเข้ามาใหม่จากแบรนด์ที่ชื่อว่า Hitoyoshi นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับตอนนี้ก็จะมีทั้งหมดสาม range ด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นแบบเริ่มต้นนะครับจะเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นแบบ standard fit นะครับแล้วก็สำหรับ range ที่สอง range ที่สามเนี่ยนะครับจะเป็นแบบ slim fit ทั้งหมดนะครับนี่เรามาเริ่มต้นจาก range แรกนะครับราคาเปิดตัวนะครับจะอยู่ที่ราคา สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับเนื้อผ้าเนี่ยก็มีความนุ่มสบายนะครับแล้วก็มีการตัดเย็บที่ละเอียดมากๆนะครับ range ที่สองของเขาครับจะอยู่ที่ราคา สามพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับนี่สิ่งที่เพื่อนๆจะได้เห็นก็คือป้าย tag เนี่ยจะเขียนว่าเป็น Traveler Collection นะครับเพราะว่าเนื้อผ้าของเขาเนี่ยจะสามารถดูแลรักษาได้ค่อนข้างง่ายนะครับก็คือยับยากรีดง่ายเหมาะกับการเดินทางครับถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ากับการลงทุนมากๆนะครับแล้วก็ range สุดท้ายนะครับซึ่งถือว่าเป็นระดับ top นะครับก็คือเป็นผ้าที่เป็นแบรนด์ที่มีความโด่งดังในวงการ classic menswear นะครับนี่อย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นผ้าของ Clancini นะครับก็จะเป็นแบรนด์ของอิตาลีนะครับตัวนี้เนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่อยู่ในระดับ top นะครับก็จะเป็นผ้าจากโทมัสไมซันนะครับที่มาจากอังกฤษนะครับแต่ว่าปัจจุบันจริงๆเนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ถูกเทคโอเวอร์ไปอยู่ที่อิตาลีแล้วนะครับก็ราคาอยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาทนะครับนี่ก็จะเป็นผ้าแบรนด์นะครับนี่เขาก็จะมีทั้งหมดสาม range เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยครับได้เลือกใส่นะครับก็คือ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ห้าพันห้าร้อย แล้วก็ หกพันแปดร้อย บาทนะครับนี่ก็ถือว่ามี detail ต่างๆในแต่ละ range ราคานะครับเดี๋ยวผมจะมาเจาะให้เพื่อนๆดูว่าเขามีความพิเศษยังไงที่ซ่อนอยู่
คราวนี้นะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาดู detail แบบโดยละเอียดนะครับเริ่มต้นจากโลโก้ของเขานะครับอันนี้เป็นตัว สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับโลโก้ก็มีความสวยงามมากนะครับจริงๆแบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์ที่มีประสบการณ์ในการผลิตเสื้อเชิ้ตเนี่ยมาอย่างยาวนานมากแล้วก็มีโรงงานมี factory เป็นของตัวเองนะครับกว่า สี่สิบ ปี แล้วเขาก็มาทำแบรนด์ที่ชื่อว่า Hitoyoshi เนี่ยนะครับในปี สองพันเก้า ต้องบอกว่าเป็นปีที่ผมเนี่ยเริ่มทำ MARTINPHU เช่นเดียวกันนะครับก็เรียกว่าเป็นปีเดียวกันเลยครับในปี สองพันเก้า นะครับตัวนี้ สาม พันสองร้อยห้าสิบ นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าอย่างแรกที่เพื่อนๆจะได้ก็คือความละเอียดของฝีเข็มนะครับ ซึ่งทางแบรนด์เขาบอกว่าใช้ความละเอียดเนี่ยที่สูงมากๆนะครับ ในช่วง สาม เซนติเมตรเนี่ยนะครับ จะใช้ถึง ยี่สิบสี่ ฝีเข็มด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยมาลองดู detail นะครับ รายละเอียดของการตัดเย็บนะครับ นี่พยายามจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับว่างานเนี่ยมีความเนียบแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความละเอียดมากๆนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือกระดุมของเขาแน่นอนว่าเป็น Mother of Pearl นะครับ แล้วก็จะเป็นสเปคของกระดุมที่มีการคัดเกรดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะมีความวิ้ง มีความสวยงามเห็นไหมฮะ โชว์ความเหลือบของมุกเป็นอย่างดีนะครับ อย่างที่สามก็คือ stitch ของเขานะครับ ก็จะใช้คำว่าเป็น chicken foot stitch นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าจะเหมือนกับ บริเวณเท้าของไก่เห็นไหมครับ ซึ่งเป็นเทคนิคการเย็บแบบของสไตล์แบบอิตาลีนะครับ นี่เป็นสไตล์แบบโบราณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระดุมของเขาเนี่ยจะเป็นงานมือทั้งหมดนะครับ ก็สวยงามมากๆนะครับ นี่ finishing งานก็คือเนียบมากนะครับ แล้วก็ detail ของผ้านะครับ เนี่ยครับ ชายของเสื้อเชิ้ตนะครับ ก็คือดูรู้เลยว่ามีราคา สูงนะครับ เพราะว่างานเนี่ยคืออยู่ในระดับ top มากๆนะครับ นี่การ finishing นะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็จะมีไซส์ต่างๆนะครับ ให้เลือกตามฟิตของเรานะครับ นี่ อย่างตรงนี้นะครับ เขาก็จะเขียนว่า สี่สิบสอง แปดสิบสี่ นะครับ สี่สิบสอง เนี่ยนะครับ ก็คือรอบคอนะครับ สามารถที่จะแบบดูรอบคอได้ ผมเนี่ยจะรอบคออยู่ที่ สี่สิบสอง นะครับ แล้วก็นี่ความยาวอยู่ที่ แปดสิบสี่ ความยาว แปดสิบสี่ นะครับ จริงๆเขาจะวัดจากช่วงตรงกลางทางด้านหลังของเชิ้ตนะครับ ไล่มาจนสุดที่แขนนะครับ อย่างไซส์ของผมจริงๆเนี่ยเป็น สี่สิบสอง แล้วก็เป็น แปดสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาให้ที่ร้านเนี่ยช่วยวัดไซส์แล้วก็ดูฟิตต่างๆได้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่ถือว่าเป็นตัวที่เป็นตัวแบบเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เป็นฟิตที่เรียกว่าใส่กันได้ทุกคนนะครับอ่ะให้ดูทางด้านหลังนิดนึงนะครับ นี่ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเห็นไหมฮะ การเข้าในช่วงเอวแบบนี้ด้วยนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับ นี่ สำหรับนี้นะครับให้ดู detail ในคอลเลกชันที่อยู่ใน range ของ Traveler นะครับเขาก็จะมีปกให้เพื่อนๆเลือกแบบ สอง แบบนะครับ ก็จะมีเป็นแบบ cut away แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบ spread collar ซึ่งมีความคลาสสิกนะครับ ปกแบบนี้เนี่ยครับก็เนี่ยให้ดูทางด้านหลังนะครับ คือเวลาที่เพื่อนๆใส่กับเนคไทเนี่ยจะค่อนข้างสวยงาม แล้วก็มีความเป็นทางการก็คือเป็นปกแบบคลาสสิกมากๆนะครับ ของ Hitoyoshi เนี่ยนะครับเชิ้ตเขาเนี่ยจะมีความเป็น dress shirt มากๆนะครับก็คือมีความคลาสสิก มีความ formal นะครับใส่ไปทำงานใส่เป็น everyday ได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องของ quality การตัดเย็บ แล้วก็โชว์ skill ของความเป็น shirt maker มากๆนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ราคา สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สิ่งที่จะแตกต่างกันก็คือจะเป็นเรื่องของฟิตนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของเนื้อผ้านะครับที่ดูแลรักษาได้ง่ายกว่านะครับ จริงๆเขาบอกว่าสเปคของกระดุมเนี่ยก็จะมีความวิ้งที่มากกว่านะครับ มีความสวยงามที่มากกว่า แล้วก็ด้วยความที่ฟิตเขามีความแตกต่างนะครับ ทางด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาจะไม่ได้มีการเข้าเอวมานะครับสำหรับในรุ่นที่เป็น Traveler แบบนี้นะครับ นี่ก็เหมาะสำหรับที่จะใส่เวลาที่เราแบบเดินทางไปประชุมหรือว่าคนที่ต้องการที่จะดูแลรักษาเสื้อเชิ้ตเนี่ยนะครับด้วยตัวเองนะครับแบบง่ายๆรีดง่ายๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบบ ยับยากนะครับนี่เวลาที่เราใส่ไปทำงานใส่ไปประชุมต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดที่แตกต่างกันในเรื่องของเนื้อผ้านะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับการตัดเย็บเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเนียบตามที่เขาเคลมไว้นะครับโดยเฉพาะฝีเข็มต่างๆเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับกระดุมก็มีความสวยงามแล้วก็เทคนิคของการเย็บกระดุมนะครับก็แตกต่างนะครับนี่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรนจ์ที่สามนะครับก็คือเป็นผ้าที่เป็นแบบผ้าแบรนด์นะครับนี่อย่างนี้นะครับก็จะเป็นของ Clancini นะครับนี่ก็เป็นของอิตาลีนะครับคือคนที่อยู่ในวงการสูทเนี่ยก็จะรู้จักแบรนด์นี้เป็นอย่างดีนะครับนี่ ก็สิ่งที่แตกต่างนะครับก็คือเนื้อผ้านะครับแล้วก็กระดุมของเขาเห็นไหมครับกระดุมของเขาเนี่ยจะเป็นเม็ดที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ fitting นะครับก็จะเป็น slim fit นะครับก็จะต่างกันในเรื่องของเนื้อผ้านะครับแล้วก็ถ้าใครชอบของ Thomas Mason นะครับนี่ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่เก่าแก่มากแล้วก็มีชื่อเสียงในเรื่องของผ้าที่ใช้ในการตัดเสื้อเชิ้ตนะครับราคาก็จะสูงขึ้นนะครับอยู่ที่ราคา หกพันแปดร้อย บาทนะครับนี่ กระดุมก็จะมีความแบบเอ่อ Mother of Pearl แบบวิ้งนะครับแล้วก็เป็นเม็ดใหญ่นะครับสิ่งที่แตกต่างก็คือว่าพอเป็นของ Thomas Mason เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าวิธีการเย็บกระดุมของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ cross นะครับก็คือเขาก็ให้สอดคล้องกับสไตล์ดั้งเดิมของ Thomas Mason ก็คือเป็นแบรนด์ผ้าที่มาจากอังกฤษนะครับก่อนที่จะถูก take over ไปที่อิตาลีนะครับแต่พอถ้าเป็นของ Clancini อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าเขาใส่ใจรายละเอียดมากก็คือจะเย็บแบบเขาเรียกว่า chicken foot stitch นะครับนี่ก็จะเป็นเหมือนแบบขาไก่นะครับนี่หรือว่าเราพูดกันง่ายๆก็คือเป็นแบบตีนไก่นะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ใส่ใจรายละเอียดมากๆนะครับ ในเรื่องของการตัดเย็บเนี่ยผมคิดว่าก็อยู่ในระดับที่ท็อปมากๆนะครับแล้วก็เนื้อผ้าที่ใช้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับก็เป็นแบรนด์ที่ผมว่าทุกคนเนี่ยรู้จักนะครับสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าคงเป็นเรื่องของ fitting นะครับว่าเพื่อนๆต้องมาลองดูว่าตัวเองเนี่ยใส่เป็นฟิตแบบไหนนะครับนี่ก็ที่ร้านเนี่ยเขาจะช่วยวัดให้นะครับนี่อย่างตัวนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นเอ่อสี่สิบนะครับแปดสิบสี่นะครับอย่างของผมเนี่ยผมใส่เป็น สี่สิบสอง แปดสิบหกนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูว่าผมใส่ออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะอย่างของผมนะครับก็จะเป็นไซส์เอ่อสี่สิบสอง แปดสิบหก แบบนี้นะครับ นี่ ก็วันนี้จะลองเลือกเป็นตัวที่เป็นแบบสีฟ้านะครับ แล้วก็เป็นสีที่ผมว่าเอาไปใส่กับแจ็คเก็ตที่เป็น navy ก็ได้นะครับ ใส่กับแจ็คเก็ตที่เป็นสีน้ำตาลก็ได้นะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยดู bright นะครับ นี่สวยมากนะครับ ตัวนี้ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ นี่ผมเนี่ยจะเป็นคนที่แขนเนี่ยค่อนข้างระยางยาวนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็คือยาวสุดของเขานะครับ เดี๋ยวจะลองให้เพื่อนๆดูว่าความสวมใส่สบายของ Hitoyoshi เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ คราวนี้นะครับผมก็ลองให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ นี่ตัวนี้ผมใส่เป็นตัวคอลเลกชันที่เป็น Traveler นะครับให้ดูทางด้านหลังนะครับ ให้ดูทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ดูทางด้านหน้านะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ Slim Fit แต่ในมุมมองของผมเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะ loose นะครับ คือใส่สบายนะครับ แล้วก็จะเป็นฟิตที่มีความคลาสสิกนะครับเพื่อนๆ จะไม่ได้เป็น slim fit ที่มีความแบบเป็นแฟชั่นนะครับ นี่ ให้ดู detail ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกระเป๋านะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างมากที่สุดก็คือวงสวิงของแขนครับ ก็คือเป็นเชิ้ตที่สมมุติว่าผมเนี่ยจะยกแบบนี้ขึ้นมา เมื่อจะสังเกตว่าในช่วงด้านหน้าของตัวครับ เขาก็ยัง clean อยู่เห็นไหมฮะ หรือว่าผมจะยกแขนเนี่ยขึ้นเห็นไหมครับ ซ้ายขวาเนี่ยตรงกลาง center ของเขาเนี่ยก็คือยังเหมือนเดิม โดยปกติแล้วเนี่ยเชิ้ตทั่วไปที่ใส่นะครับ ตรงช่วงกลางเวลาที่เรามี movement ต่างๆเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีการ twist แต่ว่าของ Hitoyoshi เนี่ยครับค่อนข้างที่จะสวิงแขนเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ จะกอดอกจะทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ค่อนข้างที่จะมีความคล่องตัวครับ คือไม่ว่าเราจะสวิงแขนจะเคลื่อนยังไงอะครับ ตรง center ของเขาค่อนข้างที่จะอยู่ stable มากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใส่กับแจ็คเก็ตเข้ามาครับ มันก็ทำให้ช่วง center ของเราหรือว่าช่วงเนคไทของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ทรงครับ ผมว่าอันนี้เป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นความรู้สึกของ pattern นะครับ ซึ่งเป็นสไตล์ของ Hitoyoshi นะครับ เนื้อผ้าเนี่ยค่อนข้างเย็นสบายครับเพื่อนนี่นะครับ ก็เป็น feeling ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่กับแจ็คเก็ตให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ว่าเวลาที่ใส่กับแจ็คเก็ตแล้วเนี่ย feeling จะเป็นยังไงครับ ผมก็ลองใส่กับ ring jacket นะครับ ตัวที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นสีออกแนวแบบกรมท่า navy นะครับ นี่ก็เรียกว่าพอดีนะครับ ในช่วงของปกต่างๆนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมจะลองขยับให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า center ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ stable มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราผูกเนคไทต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอยู่ทรงนะครับ นี่ถือว่าโอเคมากนะครับ คราวนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าถ้ามีการผูกเนคไทออกมาแล้วเนี่ย styling ของลุคเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างซึ่งตอนนี้ครับที่
ซึ่งตอน
Refinement เนี่ยเขาก็มีการนำเข้าเนคไทนะครับจากนโปลีนะครับชื่อแบรนด์ว่า อี แอนด์ จี Capelli นะครับนี่ราคาเส้นละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะเป็นงานสไตล์แบบของนโปลีแท้ๆนะครับ แล้วก็ finishing งานก็จะมีความสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็เลือกสีที่คลาสสิกมากนะครับ เส้นละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ มีหลากหลายสีครับ เพื่อนๆแวะมาดูได้ แล้วก็มีกล่องที่มีความสวยงามมากๆนะครับ และเขาก็ยังมี Silk Pocket Square นะครับ อยู่ที่ราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับ งานก็สวยงามมากนะครับ แน่นอนว่า finishing งานต่างๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำมือทั้งหมดนะครับ และนี่นะครับเป็นสีที่คุณน้ำนะครับ เลือกให้ผมนะครับ นี่บอกว่านำเสนอเป็นสีนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าพอ MARTINPHU ผูกเนคไทแล้วเนี่ยจะมีลุคยังไงบ้างนะครับ เป็นยังไงครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นลุคที่ MARTINPHU เนี่ยผูกเนคไทนะครับ ตอนนี้ที่ร้านเนี่ยแซวกันหนักมาก บอกไม่เคยเห็นคุณจ๊อบเนี่ยผูกเนคไทเลย เพื่อนๆลองไปดูใน ไอ จี ผมมีลุคที่ผูกเนคไทนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของการผูกแบบ four in hand นะครับ ก็คือเป็นสไตล์ที่แบบ อิตาลีเนี่ยเขานิยม แล้วก็มักจะให้เนคไทเนี่ยแยกออกเป็นสองแฉก ก็คือให้ดูแล้วแบบ casual ไม่ต้องตั้งใจมากนะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็ feeling ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พอเป็นเนคไทที่ดีๆอะครับเพื่อนๆ เวลาผูกแล้วมันจะสวยอยู่ทรงนะครับ แล้วก็ผมจะลองเคลื่อนให้เพื่อนๆดูเห็นไหมฮะ อย่างที่บอกว่าพอเชิ้ตเขาเนี่ยล็อกในช่วง center เนี่ยค่อนข้างดี เวลาที่เรายกแขนไปมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเนคไทของเราเนี่ยคือจะอยู่ทรงแล้วก็ตั้งตรงแบบนี้ เพราะว่าตรงนี้เขาจะเข้ากับแผงหน้าอกของเราเลยนะครับ อันนี้คือความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ นี่ ก็เท่มากๆนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่ ring jacket ให้ดูนะครับว่า total look แล้วเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงครับ และนี่นะครับก็เป็น complete look ของผมนะครับ นี่ใส่กับ ring jacket นะครับ ก็ให้ลุคที่โอ้โหเท่มากๆครับ เป็นสไตล์ที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะลองแต่งตัวในสไตล์นี้ดูนะครับ เวลาไปงานแต่งงานหรือว่างานที่ค่อนข้างเป็นทางการนะครับ แต่จริงๆลุคนี้ก็เป็นลุคที่ดู trendy มากๆนะครับ อาจจะไม่ต้องติดกระดุมแจ็คเก็ตแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะติดกระดุมแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ทุกอย่างค่อนข้าง stable มากครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ แทบจะไม่ต้องมีตัวอะไรมาล็อกในท้ายของเราเลยนะครับ นี่ส่วนตัวผมอาจจะชอบแบบชิลๆอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ Ring Jacket นะครับ รีวิวให้ฟังเลยว่าใส่สบายมาก ผมเนี่ยใส่ไปสอนนะครับ ใส่ไปทำงานหลายครั้งมาก ใส่ไป training นะครับ คือให้ลุคที่ดูแบบเขาเรียกอะไร ไม่ได้ทางการจนเกินไป แต่ยังดูสุภาพเรียบร้อยอยู่นะครับ ที่สำคัญคือใส่แบบทั้งวันเนี่ย คือรู้สึกไม่ร้อนเลยนะครับ เบาสบายมากนะครับ นี่ตอนนี้เราก็มีทั้งเชิ้ตนะครับ แล้วก็มีทั้งเนคไทนะครับ ที่เข้าลุคกันได้นะครับ ใครอยากจะผูกสไตล์นี้นะครับ แนะนำเลยว่าเดี๋ยวจะให้คุณน้ำนะครับ ช่วยดูแลให้นะครับ บอกให้เลยว่าคุณน้ำเนี่ยผูกเนคไทนี่คือสวยมาก นะครับ แล้วก็บอกแล้วว่าถ้าเนคไทดีผูกแล้วทรงก็สวย ถ้าเชิ้ตดีครับปกสวย และที่สำคัญคือพอใส่มาปุ๊บเนี่ย center ของลุคของเราเนี่ยก็จะดู clean ตลอดเวลา เห็นไหมครับ
คือช่วงหน้าอกตรงนี้ครับจะดู clean ตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมว่าตรงนี้เป็นจุดขายของเสื้อเชิ้ตของเขานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็เนคไทเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ เห็นไหมเนคไทเนี่ยแพงกว่าเชิ้ตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะลงทุนกับเชิ้ตดีๆ สักตัวหรือ สอง ตัวครับ อาจจะมีสีฟ้าอ่อนสักหนึ่งตัว แล้วก็เป็นสีขาวสักหนึ่งตัวนะครับ นี่ อันนี้ผมอยากให้ดูเป็นแบบ total look นะครับเพื่อนๆ นี่ แสงอาจจะมืดเล็กน้อยเห็นไหมครับ เนี่ยก็ให้เนคไทเป็นแบบเซอร์ๆแบบนี้เลยนะครับ เท่มากนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยอาจจะ styling ด้วยการถือคลัชแบบนี้นะครับ นี่เป็นของ Rutherford นะครับ Made in England เห็นไหมครับ ก็จะ complete look ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็จะให้ total look ในสไตล์ที่เป็น classic menswear นะครับ ผมแอบทราบมานะครับว่าเมื่อเช้าเนี่ยคุณไม้นะครับเพิ่งมารับคลัชไปนะครับ เป็นสี navy เนาะ แล้วก็คุณแทนนะครับก็รับเป็นสีน้ำตาลเข้มไปแล้วนะครับ ผมบอกแล้วว่าคือสุดท้ายอ่ะยังไงผู้ชายก็ยังต้องถือคลัชครับ เวลาที่เราต้องการจะ complete look เพราะว่าเวลาที่เราแต่งตัวสไตล์ classic menswear เนี่ย พอเราไปถือคลัชที่เป็นแบรนด์เนมที่เป็นแฟชั่นทั่วไปครับ มันจะดูไม่เข้า ผมลองมาหมดแล้วเพื่อนๆ สุดท้ายคือ Rutherford เนี่ยคือตอบโจทย์ที่สุดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่เป็นแบบ power bank ใส่สมุดเช็ค สมุดบัญชีโทรศัพท์ สอง เครื่องนะครับ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์นู่นนี่นั่นนะครับปากเกิงปากกาเนี่ย เวลาไปทำงานเนี่ย นอกจากมีประโยชน์ในการใส่ของแล้วเนี่ย ก็ทำให้ลุคของเราเนี่ยดูสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นนะครับ
ใครที่อยากจะได้เสื้อเชิ้ตของ Hitoyoshi นะครับ ตอนนี้ก็มีเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ร้าน Refinement นะครับ ที่ Central Embassy นะครับ แวะมาดูมาลองกันได้เลยนะครับ มาลองวัดไซส์ของคอแล้วก็ความยาวได้นะครับ ราคาผมคิดว่าจริงๆแล้วสมเหตุสมผลมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะลงทุนกับการแต่งตัวในสไตล์ Classic Menswear นะครับ จะได้มีโอกาสสัมผัสกับแบรนด์เสื้อเชิ้ตนะครับ อีกหนึ่งแบรนด์ในระดับตำนานนะครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ